เวลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นที่ย้อนอดีตตั้งแต่เบลสิบตั้งแต่เบลสามขวบสิ ตั้งแต่สามขวบเลยนะทุกคนคือแบบหลายปีมากอ่ะ หลายปี ก็เป็นเป็นแบบสี่ปีที่แล้วนะคะแม่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามาเที่ยวทุ่งโปรงทองค่ะ และจะพาล่องเรือชมปากน้ำประแสด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ทุ่งโปรงทองแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนบ้านแสมผู้ค่ะ หมู่เจ็ด ปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ มีพื้นที่กว่า หกพัน ไร่ ซึ่งแต่เดิมนะคะ เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านทำการประมง เลี้ยงกุ้ง ทำการเกษตร ทำสวนผลไม้ จนกระทั่งนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติในบริเวณนี้ได้ถูกทำลาย และจากนั้นจึงได้มีการฟื้นฟูพื้นที่ และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ และมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติบริเวณทุ่งโปรงทองให้ได้ชมกันค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะเป็นเสน่ห์ของใบ ต้นโปรงทองที่มีสีเขียวอมเหลืองสดใส เมื่ออยู่รวมตัวกันเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งกลายเป็นสีทองสว่างไสวค่ะ
หลายปี ก็เป็นเป็นแบบสี่ปีที่แล้วนะคะ แม่ก็เคยมาย้อนอดีตเลยนะทุกคน ตั้งแต่สามขวบอะตั้งแต่ตอนนั้นอะ เก่ามากแต่ตอนนี้ก็คือแบบอันนี้จะเดินขึ้นเยอะนะคะ แต่ก่อนแบบเก่ากว่านี้ ส่วนเก่ากว่านี้ทุกคน เราจะไปคงเพลงนิดหนึ่งอันนี้คุณแม่นะคะ
คลองคลองมันหนิงนะ
อันนี้คุณแม่นะคะ นี่นะคะทุกคน ค่ะ
คลองมันหนิงนะ
นี่
อันนี้เรากำลังล่องเรือไปนะคะทุกคนนี่
มันจะไปขึ้นขึ้นขึ้น
ดูวิวรอบๆนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังล่องเรือไปดู
ใช่ อันนี้เรามาตั้งแต่กี่ปีที่แล้วอะจำไม่ได้แล้ว ตั้งแต่หนูสามขวบอะ ก็โอ้โหคือแบบ สวยมากทุกคน
ตรงนี้
สวยอะสวยมากเลยอะ
ลองจัดได้ไหม
คือวิวดีมาก มาร้อยปีค่ะทุกคน
อุดร
ตอนนี้เราก็ จะกลับกันแล้วนะคะ ก็คือมาได้ประมาณนี้อันนี้ตรงนี้ก็เป็นบริเวณปากน้ำเนาะ
ที่นี่จังหวัดอะไร ระยอง ถ้าเราไปเลยตอนนี้เราอยู่ระยองแล้วเราเดินไปต่อ
นั่นใช่ไหม
ยาวนะครับ
เอาถ้านิ่มๆไม่ดีนะ
ย้อย